ทะแดนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง funny fern นะคะ แล้วก็พบกับช่องแกะกล่องรีวิวอีกเหมือนเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องขอโทษลูกค้าด้วยเพราะว่าเฟิร์นแกะกล่องไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะพอดีแกะกล่องแล้วก็ถ่ายลง TikTok นะคะ แต่ว่าทุกคนคะวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวลำโพงบอดูตัวนี้ให้ฟังนะคะ ว่าน้องเนี่ยเสียงดีขนาดไหนแต่ว่าเปิดมาเมื่อกี้คือตื่นเต้นมากแต่ว่าเฟิร์นก็ยังไม่ได้ลองฟังเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันก่อนค่ะ จะบอกว่าลำโพงตัวนี้นะคะ นี่เลยมีใบการใช้งานมาด้วยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะลองเอาไปแปลดูนะคะ <laughs> เออถ้าเฟิร์นอธิบายไม่รายละเอียดก็ลองไปแปลดู นี่นะคะ แล้วก็เป็นรีโมทนะ ถ้าดึงตรงนี้ออกก็คือใช้ได้เลยเนาะมีรีโมทคอนโทรลด้วยอะทุกคนเจ๋งนะ แล้วก็มีสายชาร์จจ้าสายชาร์จแถมให้ด้วยนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นสายเสียบเหมือนลำโพงอันอื่นทั่วไปที่ต้องเสียบสายตลอดเวลา แต่ว่าน้องมีแบตในตัวจ้า อันนี้คือน้องมีแบตในตัวนะทุกคน แล้วก็ความสามารถของน้องนะคะ ก็จะตามเนี้ย นี่มีช่องเสียบ aux in นะคะ แล้วก็ไมค์นะคะไมค์ in ไมค์ in หมายความว่าไมค์ลอยอ่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมไมค์ได้อีกนะคะ เชื่อมไมค์ได้อีก1ถึง2ตัวนะคะ แล้วก็ USB นะคะ USB นะคะ แล้วก็Memory card เนาะ FM นะคะ แล้วก็ไฟ LED แล้วก็สามารถเชื่อม wireless ได้นะคะ ดีมากนะคะทุกคนคะ อันนี้เป็นไฟแบบ full panel นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองปิดแล้วก็เปิดใหม่ให้ดูนะ เปิดขึ้นมา จะมีเสียงแบบนี้นะคะ ดีมากทุกคนค่ะ ดีมากนะคะ เปิดขึ้นมาจะมีเสียงแบบนี้เนาะ แล้วก็ทุกคนดูไฟนะ มันสามารถเปลี่ยนไฟได้อีกนะคะ มันสามารถเปลี่ยนไฟได้หลายสีมากเลยนะคะ สวยอะ ก็จะมีไฟแบบนี้ ถ้าเปิดเพลงใช่ไหมมันจะเด้งตามเสียงเพลงนะ เนี่ย มันจะเด้งตามเสียงเพลงหมดเลย แต่คือไฟแบบ full panel อะทุกคนราคานี้ ใครไม่ชอบไฟก็ปิดได้นะ แล้วก็มาดูข้างบนกันก่อนเนาะ โอเคนะคะ ด้านบนมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ โดยหมุนไปทางด้านนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงไมค์นะคะ จะใช้ตัวเดียวกันหมดเลย ปุ่มปิดเปิดนะคะ ตรงนี้ปุ่มปิดเปิดนะคะ แล้วก็รูเสียบชาร์จนะคะ รูเสียบชาร์จแบบนี้นะคะ ส่วนหัวต่อชาร์จสามารถใช้เป็นหัวโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ที่มีสาย USB เนาะ แล้วก็ช่องเสียบกีตาร์นะคะ ช่องเสียบกีตาร์เบสเสียบได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสาย aux in นะ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ USB Memory Card เนาะแล้วก็เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงของ Treble นะคะ แล้วก็ จะเป็น เพิ่มเสียงลดเสียงของเบสนี่ปรับตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงกีตาร์ Echo นะคะ ตรงนี้เลยตรงนี้เป็นการเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีไฟ panel นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดนะคะ โหมดก็ตามเคยนะคะ ลูกค้าค่ะ มีโหมด FM นะคะ แล้วก็มีโหมด บลูทูธนะคะ โหมด Aux In นะคะ โหมด Wireless นะคะ ลองปรับเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับใครที่สั่งไปเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็น เพลงก่อนหน้า เพลงถัดไปนะคะ กดหยุดชั่วคราวหรือว่ากด stop นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น equalizer นะคะ ตัวที่จะทำให้เสียงเพลงหรือว่าเสียงของเราเนี่ยเพราะขึ้นมาทันทีนะคะสำหรับใครนะคะที่ร้องเพลงเอาไว้สามารถ กดบันทึกเสียงแล้วก็ไว้ฟังเสียงตัวเองได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะลองเปิด เพลงให้ฟังนะคะ โดยการเชื่อมบลูทูธกับตัวมือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือ Android ทั่วไปเนาะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการเชื่อมบลูทูธแป๊บหนึ่ง บอกได้เลยว่าตัวนี้ใหญ่คุ้มจุใจมาก เปิดมาคือแบบ โอ้โห โอ้ my god อะไรประมาณนี้เลย มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลง นะคะ ตัวนี้มีที่วางโทรศัพท์ด้วยนะสำหรับใครที่จะร้องคาราโอเกะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะลองเร่งเสียงนะ ไม่กล้าเปิดดังมากเพราะว่าตัวนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวลองเร่งเสียงโทรศัพท์ไว้สุด ทุกคนดังมาก อันนี้คือเปิดขึ้นมานิดเดียวนะ เนี่ยเปิดขึ้นมานิดเดียว เห็นไหมคะ
เลข4เลข5
มันขึ้นตรงนี้อยู่ใช่ไหม เปิดแค่7ระดับ7คือดังมาก ปรับเบสได้ เบสสุดที่ระดับ7นะคะ ปังมาก บอกได้เลยว่าเสียงกระหึ่มแล้วก็เบสเนี่ยค่ะ จุใจมากเลยค่ะลูกค้า สำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อนะ ตัวนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เพราะว่าตอนนี้น้อง flash sale ลดราคา ปังมากนะคะ ตัวนี้สำหรับใครนะ ที่ต้องการไปจัดงานปาร์ตี้นะ อย่างเช่นปีใหม่เอยสงกรานต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ น้องแบบเสียงดังจุใจแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งคือน้องพกพาง่ายนะคะ ไม่ต้องเสียบสายชาร์จตลอดเวลา